แตงโม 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 เปิดวงกลมขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำ auto line นะ วาดทั้งสองลูกเลย ตอนนี้มันอยู่แยก layer กัน ตัดครึ่งที่ลูกนึงนะคะ แล้วก็ยางลบไปลบที่วงกลม layer ที่ 2 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ให้ทุกคนไปดูที่ของ layer เส้นนะคะ เราก็กรึบเข้าด้วยกันเนาะ เราก็ใช้ auto line ล้วนๆเลยนะ สร้างเปลือกของแตงโมนะคะ อันนี้ไม่ใช่ auto line เป็นสร้างเขาเรียกว่าอะไรล่ะ ใบเหรอ เออ สักอย่างเนาะ แล้วก็เม็ดของแตงโมนะคะ ตัวนี้มันปลอกแล้วไง นี่ค่ะ แล้วก็เปิด layer ใหม่นะคะทำให้มันเป็นรอยกัดนี่ทุกคน กลับไปที่ layer ของแตงโมครึ่งซีก ลบออก ไปที่ layer รอยกัด ลบออก นี่ค่ะ จะได้รอยกัดและกรึบเข้าด้วยกัน เสร็จแล้วนะคะ ไปที่ layer แตงโมเต็มลูกบ้างนะ ลากสีมาลงเลยนะคะ แล้วก็กด Alpha Lock นะคะ เพื่อสร้างลวดลายให้กับแตงโมผลนั้นนะ วาดตรงๆ ขีดๆ ลงมาได้เลยนะ เสร็จแล้วเราก็จะไปลงสีแตงโมผ่าซีกกันบ้างนะคะ พอลงแล้วเนาะ เปลือกก็สีเขียวใช่ไหม แล้วก็ตัวผลก็สีแดงง่ายๆแบบนี้เลย กลับมาที่ตัวนี้นะคะ ให้ไปที่ไม้กายสิทธิ์นะ แล้วกด Liquify ปรากฏว่ามันไม่ได้ เพราะว่ามันติด Alpha Lock อยู่ เอา Alpha Lock ออกนะคะ แล้วก็กดที่ไม้กายสิทธิ์ Liquify นะคะ เลือกคำว่า Push เนาะ ปรับไซส์ลงมานิดนึงอ่ะ วาดแบบซ้ายขวาซิกแซกนะคะ ถึงมันเลอะไม่เป็นไรนะ จินมีวิธีแก้ปัญหาไปเปิด layer ใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วตั้ง layer เส้นของแตงโมให้เป็น reference ลากสีขาวมาลงค่ะ ทีนี้ไปดูที่ layer ของสีแตงโมนะคะ แล้วก็ย้ายขึ้นไปด้านบน
เปลี่ยนใจเป็นสีม่วงดีกว่าจะได้ชัดๆ
แล้วก็กด1ที clipping mask เรียบร้อยแล้วค่ะ
ใครอยากรู้ตั้งแต่พื้นฐานการใช้งานแอปนี้สนใจทักได้เลยนะคะ